คนบ่อพอใหญ่แม่นควอมพอใหญ่เอ้ยอันคนบ่หมักแล้วเกิดมันก่อร่อยอันคนหมักแล้วน้อยก็เอาอันค้นยังร้องเพลงแม่นบ่อเลยแต่คนถ้าแต่งพ่อแดงอยู่น้ำกันจนขังวับมึงยินบ่นบุญเจ้าอาคนใหญ่ว่าก็ถึกได้ร้อยล้านพันล้านอยู่น้ำกันชามที่มือ คอยเอาเมียมันี่จะคนเลยล่อไปล่อคอยกันยังแต่งกันยังบม่ได้อยู่พ่อปี่คอไปแล้วก็ชีวิตยังน้ำข่าวมาได้ได้ข่าวคนการกุ้งอ่านี่คอยนรำข่าวมาแลยกุ้งอ่องควายโอ้เฉาเฉายคอยยันบุคือกับเมียเจ้าแต่ละคนนั่นเองโอ้มันบุคือแล้วก็เจะถูกแล้วคอยกันจะเอาเมียสี่ั้งชุดท้ายคนบ้านนี้แหละเอ่ะเจ้าเลยสิบห้าวันเอาในปัหัยกันเอาในคนที่เท่าใดกันเอาชิบุกบ่ชิบฮาลีบ่ที่หาที่หกนี่แหละ เช่าดอกชิมฮาแล้ววะเจ้าคือเอาลายแต่ค่อยเอาลายกับครอบว่าเมียบวอยู่น้ำข่อยเขาป๊บข่อยเขานีเขาชั่งข่อยเป็นยังเขาจังปบเจ้าทำเขาเลยเออถามเพื่นดูตัวน่ะถามพื่นดูเได้ถามเขาเขาเมื่อแล้วก็ชิดไปน้ำถามเป็นทหานไปเลยอดียังเขาบ่นอย่างนี้แล้วก็ยังหูจากปากประตูเนาะวันได้อ่ะพันว่าว่าข่อยตีเป็นยังบวเอาอายเอาน้องเอาพ่อแม่เจ้ามามา อันครอบเขิงข่อยมาใหม่ข่อยห่านพ่อใหญ่ว่ามีน้อยพ่อใตัวนี้ได้คนผู้เดียวบ่อีน้อยอันนั้นครอบพ่อใหญ่ว่ามันตายเิราบ่หรือว่าแม่มันตายเลยเราบอกอายน้องมันตาบเลยเราบ่เป็นยังบ่เอามาชอบครอบเขิงข่อยมาใหม่ข่อยเท่าไรก็ใหม่ที่ข่อยตีลูกเจ้าอันนี้มันเมื่อเห็นอย่างเมื่อฮอดบัดชงกระดองข่อยชงเห็นอย่างโอ้เห็ดเพียงว่ากับข่อยนั่นนั้นชงเห็นอย่างว่าข่อยตีเป็นยังบ่เอาน้ำข่อยช้ำพ่อพ่อผู้เช้าพ่อเช้าอันนั้นน้ควายบ่ลึก โพนเขาอยากถามเขาอยากเมื่อนะไ่ไดปเมียเมียปลาคข่อยเมื่อแล้วบัดมาหาว่าวขาตี่อยขาทุกค้นี่บบดีบบดับเอวันนั้นตีเพนี้ใหเพันธุูดเพียงนี่ตีเมียนั่น่อยไปบ้านพูนท้าพูนเลยขาอธิษฐานกัน่อยเชียให้อันไม่ออกววนเราโจทย์นั่นหาชิพันไปเชียให้ญาติทานอีกูอ่านหาชิพันเหมือนอ่าในในมันจริงใจัน้เนเเนาะ ชาติใดชาติใดมันบาปมันเวรว่าข่อยตีเนี่ยมันเอาผัวใดผัวใดก็ให้มันพวมันตีมันข่ามันเหยียบข้อตีกินเลือดมันนอนหลับกินเลือดก็ข่อยหน่อยนี่มาว่าผู้ใดก็อยากให้มักเอ้ยสันให้เอากระเพิ่นเออได้ไว้แบ่แล้วครับที่เจ้าน้าบ่กเอาข่อยฉีเอากระไพยนี่นี่เอากระควายเราบ่เราควายเรากระเสียแล้วคือว่าได้ยินเสียงอัดมาในโทรศัพท์ได้แค้ผู้ใหญ่โทรศัพท์จ้ะ ยู่เทิงครับอย่เโอ้อย่าแล้วฉันเอาเด้อไอเด้อฮานฮั่นฮันุบบุญอริเด้อไอเด้อโทมาแตพูดได้เชียกองผิด่าอะไรได้แน่ยเพราะง่าว่ามาดูบอะไรผิดวรอะได้แนี่ยผู้ใดคอยว่าให้คอยเอาเอานางฉันนั่นแหละบอกอ้ทุนชุบบุญอริไอเอ้ยเอ๋อปะทู่แค่มันอยู่ใกล้นี่ชิแช่งกับไอ้แล้ววพาะฉะนั้นชิกี้เตอร์ไม้ก็มานะน้องเอ้ยพันยักษ์กีนะกีโรดวะไอ้นี่กับบุท่านได้ว่าตกลงกับเราได้ไหนดอกเพราะเพียงแต่ว่าเรามา ปลาเถ้าเนาะไอ้เนาะบางมอหนังเจ้าหนี้ผู้แฉผู้เชาไปน้ำโอ้ยมาพะโลคอยดองเอ้ยมาอยากกินปลาคอยละมาเมื่อกี้เอยกันปลาอย่างไรนี่บ่เลยคอยเขาเลยคอยป้านเมียนแล้วป๋อพูดอยากเห็นเองบ่นะเออให้มันดินแห้งคอยช้าบ่เนี่ไปซิวได้เบิดแล้วบ่กันเบิดแล้วตายเบิดแล้วตายกินเบิดไปกินเบิดแล้วบ่าะเบิดยังพอได้ยี่บ่เมื่อแจวมอะไร โบมีจังดีเลด้ปชิวตรมายใหญ่ปใหญ่ปใหญ่พอได้จพอนมาเกี่ยวเรื่องนี้ลูกไม้เบิรดหั่นกันหรอใคเราถูไหเน่ยชาวถูเป็นบอกถูทำไมผู้ชาวถูเพราะชิโน่โรดไปเอามันผู้มันหมักผู้าหมักบ่เอาได้เด่นหน่อบ่เอาพะโลพะงานผู้ชาวรีผัวผู้ชาวอันนี้บ่ เบ่บอบบทรศัพทจะดูเพื่อกดเนะดีบ้าสี่มสองสี่สามสองมมันเขาให้เลขบ็อกคนองมันไม่เหมือนเบอร์โอ้ยโทรศัพท์คนอยูเชยยังตีโทรใดเนี่ยใดเนาะเจ้าของไม่ได้จับเนาะเบอรคือกใช่มันแต่นั่นมันกับมันเปลี่ยนตนึงมันกัไปโทรมาแต่ฟูดอันนี้ ผู้สาวอตไม่ห้างกับผู้สาวเลยแม่ห้างกับผู้สาวผู้สาวไม่เลยพูนอะผู้สาว่ดค่อยก็ไม่ก็กอก็มือสองมากับแม่เลยไม่ห้างเนาะผู้สาวก็ไม่ห้างบอกันบอแพทย์บอกว่เช้านี่นั่นเล่านั่นเล่าเล่าจังชี้บอกแพทย์บอกแพทย์มาเราเมื่อใดๆเราเดยโทรมาหาบอกแพทย์เ่นี่นั่นค่อย เราว่านันอยากได้ครอบครัวเรามันเฉาอันนี้น่ะคอยอยากได้ครอบครัวหายคอยนั่งว้อแล้วตู้ก้อนเราเอาว่อกัาฉันเอาถามถึงข่อยวันนี้นั่นคอยน่ำไม่ได้เลือกเคอยถามคืนแบบนี้เจ้าอยู่กับไพ่ในเฮือนนั่นเอาอยู่คนเดียวอเอาคนคนเดียวเอาผ่านมาแล้วเป็นอย่างเอามาเลยมันก็เมื่อมันขึ้นฮอดเฮือนขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเต่ามันคันเอา เจ้าน oh. ่ะเป็นลูกชาวแม่เฒ่านั่นคอยเอาอยู่นะโอ้ยแต่บ่ได้เขานึ่งหายังหางไหนารอืมอันนี้คอยบ่เอาเออบ่นีิโทรมาอีกเลยเนี่ยืมโทรมากับทูอันผู้ผู้จะหมักพ่อใหญ่ครับบ่เนี่ยฮะบ่แม่หมักเราอยากได้ครอบครัวโอ้ยเราหาหาผัวให้แน่เบาอันแพทย์เลยเพราะฉะนา้ลองคุยเบิ่งเด้อพ่อใหญ่เด้อลองคุยเบื้องเมื่อเถิดเป็นเนื้อคู่เนื้ยอยังได้พ่อใหญ่เด้อคอยสิโทรกลับเด้อเอาเลยโทรกลับบ่โทรรู้บ เยอะด้วยัช่นที่บ่นน้อยใจว่าบบนี้ฮะ บ่ญานิพูดดีน้อยใจบ่พ่ใหญ่ทางเนาะเล่าแต่ใจพ่อได้น้อยเล่าแต่ใจพ่อท่านเนาไผ่พ่ที่น้อยกับไผ่พ่ได้น้อยใจได้เล่าแต่เล่าอะไรเล่ายังพังนี่คอยให้เราพังเจ้าก่อนมาเชียวอาพุทธิ์าิถาเชี่ยเอาไมไม่ทาพุทธพ่อมลาจังมาพ่อใหญ่เออจังพร้อมาจังทิมาเอาเนาะพ่อญาตินี่บ่จะเป็นคนทีไทรเนี่ยมันเนี่ยพ่อใหญ่สิเจ็ดแล้วบ่พ่อใหญ่เป็นคนอีสาวเออเป็นคนทีสาวเหรอฮัลโหลฟังรอนี่เนาะเออพังพังหมดจากลูกคาลาเลง ฮัลโหลเสียงรูป่วยยังเจ้าว่าดังๆเนี่ยโทรศัพท์เจ้านั้ำใดก็ไม่ยังยินเจ้าว่าวั่ะนาะเปิดเสียงเลยป่วยยังคือเสียงคอยแต่ว่ามันบอดามันเป็นอะไรยังบอดดังเอาชำกองเพนอยู่ในวัดเนี่ยเปิดเปิดเสียงในโทรศัพท์เจ้าครป่วยยังเปิดเสียงเปิดลำโพงเปิดลำโพงคป่วยยังเออเออแปลงเน่เจ้าก็ดี โอ้ยเงินจะแปลงทุศลาชับนึกหาเอาน้ำผู้เบาในบ้านนึกชิบ่ได้บอจักแชนจักชองก็ได้แปลงทุเลาชับมันกขาบุมียังมาหาปอใหญ่นี่ออาขี้ยาแล้วมันยังดีดอกควายนี่เ่ได้ยาบรูเราบอกินนี่คือเจ้าชิบว่าดอกอ๋อสุภาพบุรุษเล้วอนี่เลยโอ้ เอาเอาเอาไปลองมึงจะก่อนเป็นยังคนอย่างนี้เด้บ้างมันทำชะชินเมียนเขาคาเห็นนี่แน่นเลยเจ้าอ่นเจ้าอยู่เจ้าอยู่ก็ไผอยู่ในเฮือนขุมมือนี่กกกับลลููเออแม่เจ้ากระยังอยู่บ่พ่อกระยังโอ้ยพ่อเพียงเยังหนาวคันวันนั้นอยากเห็นหน้าเห็นตาเด้เนาะอื นัดมือไปหาระบพอใหญ่ไปนัดมือที่ไปพบได้ว่เนาะอือนัดหรือวะฟ้าปุชาท่านนี้กอยากไปฮะตกตายนายห็นไกรเน่ยมีความวอเนี่ยนนันีนี่ลยโอ้เจ้าอยากได้คอยพังบึงชะกอนนานยังมีได้ผูผูฟังดินินหันได้พังอันเออ ว่าขักแน่ดีบ่กขันวัดอยากได้คนช่างชายรึว่า่า่พังเจา้าเนาะเอาลดเอโเอโอ้ยวันนั้นกับใครอยู่ขันวัดยันว่าไปหอดแลยพังบังชก้อนมาฉันจักชองชามปีค่อยบัดคนอันอายุร้อยชามชิบแหละ ปาตมัยัพังแลวเนาะมันน้ำมือมันกันนั่นแหละนนะคนใหญ่ลอยิปกสามสิบเป็ล้ว่ามัลอยบ่อยเลยอ๋อคนชิบายังเหลาเทอะเจ้าบงคอยล่ะเจ้าเชียวได้บ่ฮะ เออได้บ่เป็นยังขะใครอยู่บ่เป็นยังดอกก็จะเป็นควายก็บ่เป็นขบ่าวก็ดีก็เป็นควายบ่เป็นดอกดอกเลยอันดูบ้านใดคอยสิไปอันไม่ไว้ไวไม่ไม่ไม่ในเราได้คอยไหนแล้วคนไหนอืมันแกงกับแกงกับ่าบเมื่อได้่อยไปคอยคอยจะโทรหาเจ้าหลือเจ้าชูปิดโทรศัพท์เด้อคอยจะไปกับทีมงานคอยได้อืมเออ เขาเบาแหล่เขาเบาพรเขานี่แหละไปนำคอยเพราะว่าอันมือขวาคอยเด้ไปคอยบไปผู้เดียวาคอยด้ายแล้วมีขวามือซ้ายแล้วมาเจิดพ่อแล้วไปบันทึกบังเถื่คนฮะสนุกสั้นๆแน่แล้วเฮ้ยต้องบ่ฟ้าโอ้เจ้าเบิ่งคอยตลอดเนาะโอ้ยมีพวกไก่ถามมาลูไปไปจะกินต้มไก่ได้ผมเองไปไปแล้วหาไก่เมียนรถเด้วยนั่นไล ข้าวเป่าจับหาชื่อเอาน้ำมูอบ้านเฮาคดเด้อเฮ้ยชิบมได้บ่ไก่ดำโตข้าวเปล่าวัดไก่งานกับเมื่อยนอกจะกินได้กินต้มไก่แซ่บล้วฉันก็เลยก็ฉันก็ไม่ได้หัวคอน้องคอยชื่ออยู่แล้วคอยไปน้ำมืให้เจ้าชื่อดอกให้หาไว้เนาะกระแนมหาไว้กับเข่าเข่าน่ะคอยวันถือไปเด้อเข่านั่นคอยไปกินในเฮือนเจ้าใด ย่านว่าค่อยคือค่อยขึ้นเมืองนองกินที่ถือเข้าไปแต่บ้านเจ้าบัญชาติลำคาญเขาหนึ่งเ,เพื่นนออยู่แล้อ๋าเท่านี้เนอะมาเลยชิโทหาเห็นบ่คคลหล่อนันี่แหละเห็นปะ คนใหญ่คนหล่อพราะเป็นพี่น้องเลยอันน้อยใจได้เช่นมัน้อยใจได้ยกกัเอาไปได้เจ้าก็ไปน้อยใจก็บไปน้อยใจเจ้าน้อยใจบ่เมื่อมือนนี่ใช่บ่เกิดไปน้อยใจก็ดไปได้เอานไปได้เก็ิ่ได้น้อยใจให้เจ้าเมื่อเหมือนได้ไปน้อยใจอยู่วงเป็นอยัางอยู่เฮื่อนคอยเป็นอย่างนอนหลับอยู่พ่อมุมคอยกามีทุ้ม ยังคนก็มีครบบดพัดลมก็มีนะพ่อใหญ่นอนบ่ลับบ่ลับข่อยชีกอมข่อยชีลูบหลังออ๋ลูบหลังลูบกอดกอดก้มแหงบ่ลับกันคนกอมอ่ะเฮ็ดเลยมันจังฉีรับนอนพอเดียวนอนเพือเดียวนอนเพื่อเดียวก็มีอยู่ช่วงชามช่วงถี่นะพ่ะเขาเชัดเข้าช่วงนงินเกินปูนนั่นยนะพ่อใหญ่ฮะเกินปูนนั่นยผมมีคนเกินปูนก็มีฮนเจ้าอยากนอนเฮือนไหนพ่อยมีช่องเฮือนพอดีเนี่ยโบ๊ะแม่วันคีนันเจ้าต้องการอยู่เฮือนต่ำเจ้านอนอยู่หันข่อยทีนอนอยู่เถิงคนไปกวนเจ้าดอกไอ้เรื่อง ไปกนไล้กยวชิล็อกคนแรกกนยังขี้ไปอีกไปไปกวนกันจชิลับมันจะไปกวนอะไรกันก็ใบกระหูเมืองก็เก่าแล้วเงอนบลับแล้วแ่แตเจ้าเจ้าบุปผาเราเคยเข้าไปแล้วเป็นแมวแล้วบ่อยอ๋อตัวเป็นแมวตัวเป็นแมวว่าแมวคอยไล้เท่อะไรคนใหญ่เป็นเสือแมวโผล่ไปนอกเสือแมวอะไรเขาที่บอกเจ้าเพราะเอยชันเข้าไปเจ้าก็บชิลอกไว้บ่หรือว่าบ่ลอกเอกบลอกกันแล้วนะคนใหญ่มีมลสะดอกกระเจ้อะไรเคยชัน บัได้ยู่ได้จำกระเจงได้นี่นกระซมไปเขาไปนอนหลอกกระหลอกนะหลังพยาธิจำเป็นแล้วคอยก็ดีคอยว่าอยู่คอยเวน้อยใจคอยข้าแนม่บ่น้อยใจอันเป็นคนใหญ่ฉันมีคนบักใหญ่ใจน้อยๆชูเห็ดหนอคอยใจใหญ่ได้ขอยบรอดคอยใจใหญ่ใจใหญ่บัเมื่อมื่อหนิไปเขากระยังบ่พร้อ่มกระยังบ่วเพิ่มนี่แล้วคอยจังหวะคอยค้าน้ำบัวเพิ่มมาแล้ คนเป็ดคนงามเนาะบกลินโตนี่ยได้ญ่จ่อยากให้เมื่อได้เนาะใจามอยากม้อใจนห้อนใจใจเกินร้อยแล้วมโอ้ยเใจเย็นเย็นเบี้ยนมันเย็นโมรชำน้ำลกไก่แล้วปอโต้ชน้ำลกไก่ปไมพี่น้องเอยเจ้าเกินบังคับแล้วขดบอกบกบอกเนาเจ้าว่าพังชะก่อนเพอพังน้เจ้าโมร ใเย็นเ้มันคนเธอต้องใจเย็นไวรุ่นต้องใจหอนนะไวรุ่นรกใจหอนเจ้าระทัาใจหอนไม่น้อยหักนานๆบอเอยหังน้ำมือเจ้าม่ได้แล้วหั่งั่เจ้านั่นแล้วโลดให้บอคอยโทรอันจะโทรหาคอยเ้าคอยบอกหาโยเนาะมันที่ผมมีหูบ่มีโทรศัพท์ันก็แห้เราบอ ก็บอชีโมโทจะเถื่อนผมแล่ะป๋าตบปันละหนูลอใจเปใจเราช้บชื่อมานหล่ออยใจมาจำพังโโทมหามมันบอกมนยังนนเถื่องคอยมีมียกเี่แมันบอกอ้ยฉันเอยจะบอโลเป็นยังเนาะมาเอาไปเงินนึ่งอยเงินค่อยลายไปนะตเลเนาะพ่อเนาะยกบ้าบอกมันบอกลูกเอ้ยพักกูไปแนอันตู้นั้น อยากเอาเงินให้กูได้หั่นเลยแม่นบอกันม้าเจียวเงื่อนหน่อยเหรอถือใช่มือชื่อวีโกมามาผูกแขนได้กินตุ๊บเป็ดตุ๊บไก่ได้หั่นได้หั่นอันนี้นะเป็นนั่นแม่บ้านรหลดเนี่ยโอ้เออนอกพ่อใหญ่เนาะเห็ดเลือดแปพงนอกพ่อใหญ่เนาะมือเอารถวีโกมาเห็ดเลือดแปพงเนาะแม่นนะลูกโทรมาบอกแล้วเช่าเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเนี่ยได้เขาบว่าเออบอกให้กายชิดมือเขาบอกเขาเหตุโลดเทือนมันเออเห็ดเนื้อย่าลืมสวนมากินลาบเป็ดเด้อโย่ขนม้า thank <laughs>